โอ้ไม่ได้กินงั้นไม่ได้กิน อาดาครับอาดา
อ้าวไอ้พาวพี่โหน่งนะ พี่โหน่งนะ
ไม่ได้กินดอกเจ้าเจ้าไม่ได้กินดอก นี่
คนละเบอร์เว้ย
ไม่ได้กิน ไม่ได้กินดอกกระดาษอ่ะ
เฮ้ยนางกลับดิเว้ย เอาทำไมควันมันออกใต้ท้องรถล่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยหนาเผาเนาะไอ้เหี้ย
เอาเราท่อมันล่ะ
ก็หนาเผามา
เอาเนี่ย
ไม่ได้กินน่ะบอกเลยไม่กิน ไม่ได้กินอาดาษอ่ะ น่ะโบไม่มีด้วย
เขาหนาเลยนั่น
ฮะ
มันหนาเขาหนา
ยางโต๊ะไอ้เหี้ย ยางตกเลยเว้ยนี่ยางนี่มาเก็บยางด้วยเดี๋ยวมอไซค์จะชน
ไปเลยขโมย
ขาย
ขโมยยางขาย ยกขึ้นรถ
ไม่ได้กินอาร์ตดอกนี่ อาร์ตออกขางเนาะท่อเยอะ
ยาง
หน้าเผาเนาะ
รถมอไซค์ชนซ้ำอีกแล้วน่ะ
นี่มาเก็บละ
แม่ดูสาวใส่จีจียืนกับรถกระบะซิ่งวะ สาว
มากับเขา
หุ่นดีเปี้ยนะ
มากับรถเก๋งก็
อ๋อ
ยารถเก๋งก็
ไม่ได้กินอาร์ตอ่ะ
รถคันนี้เบิ่นมีเสียงบ้านหรออะไร
โบไม่มีเนาะ
อันนั้น
นั่นแหละ
เบิ่นมีแต่กล่อง
รถตา
โบเบอร์ ตู้เลยเนี่ย
รถตาแม่ เลยนะครับ
มีการเอายงเอายางถ่วงมันแล้วอย่าเอาคนขึ้นไปวะ
เขาถ่วงทำไม
ถ่วงมันนักไง
ทำไมล่ะ
มันจะได้ไม่ฟรีไง
อ๋อ
สูตรเบาฟรีออกไปได้
นะ
จะลดไปในสูตรนี่ก็ฟรีก่อน
เนี่ยจับหิวจับหิว จับเบิ้ลตัดเนี่ย
มันตัดมันตัดมันตัด
เนี่ย เดินหอบด้วยเฮ้ย เฮ้ยนี่ แม่งโอ้ยวางกล่องมาเบิ่น
เอามาเช็ดเลย
บเสีย แม่งสเตอร์น้อยอะไปไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเอาไป
สเตอร์แม่งโคตรน้อยอะ
สุดๆอะ
นี่อันนี้ดัดไกลกว่านี่เห็นไหมยันไปพร้อมเลย
ต้องตัดรถยัน
คลิกหีฉีก
เอากระบะซิ่งนี่ฟุตบาทแล้วฝากกำลังมันเลย
ยังไม่มาเลยคันนั้นมาแล้ว
ให้รถ 10 ล้อปิดกล่องตรงนู้นเนาะจะได้แข่งในตามสบายตำรวจมาจะได้ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้จอบมากับเด็กเถอะ ไอ้จอบมากับเด็กให้เด็กลงรออยู่
มากันเด็ก
มันมากับเด็กให้เด็กลงรออยู่ไอ้ห่านี่
เอาไปมาเอาไป
มาแล้วครับมาแล้วพร้อมแล้วครับ
ยังเหลืออยู่รอเดียว
พร้อมแล้วครับ
ลองโพสต์ลงกลุ่มรถซิ่งตัดใหม่นะ 100 บวก
ไม่ต้องว้าวครับ ขอให้ถูกใจก็พอ
โอ้โหมาเต็มเลย10 โล
มาแล้วครับสายหมอบนี่หมอบของจริงครับ2 ล้อครับ
12 โล
ไอ้โม่กันใหญ่เลย
รถคันนี้ไม่ไปไหนเลยเนี่ย
ตู้ซิ่ง
อ๋อ ทีมซิ่งนะ ออกตัวเอ๊ะ
เขาเรียกว่าตู้ซิ่งเขาดูยี่หมอบอะ
ท่าไปท่าเขาหรือเปล่าไปท่าเขาหรือเปล่า ไปท่ารถซิ่ง
กระบะก็ซิ่งได้10 ล้อก็ซิ่งได้ครับนี่เห็นไหม
พี่ไล่ไหมพี่ไล่ไหมนี่
นี่ 18 ล้อซิ่งได้ครับ
ที่บอกตบลงข้างทางอีก
อย่าเด้ออย่าเด้อ ของใหญ่เลย
ของใหญ่เลยนี่
36ครับหัว36
ไม่รู้นักเรียนไหนยิงลูกเนี่ย
เอาไอ้หน้าหีก็มาครับ
ยิงอะไรวะ ยิงอะไรวะไอ้เฟิร์สเอนั่น เบน
ใครมันยิงอ่ะเจ๊กอะไร
ใครยิง เบนใครยิง
เลยจับหรือเปล่ายิง
เออท่อยิงปั้งหรือเปล่า